วจนะคะที่บุกจับผู้ต้องหาตามหมายจับคดีลักทรัพย์นะคะหลังจากพาเพื่อนอีกสี่คนซวยไปด้วยค่ะถูกชวนมาเล่นยาเสพติดนะคะแล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อเคยขอร้องให้เลิกเสพยานะคะเพราะว่าน้องสาวเองก็เพิ่งเสียชีวิตแต่หนุ่มคนนี้ก็ไม่ได้ปฏิบัติตามที่พ่อขอร้องเลยค่ะ โดยตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดโรงพักหาดใหญ่หรือว่าชุดตะวันนะคะก็มีการจู่โจมเข้าตรวจค้นเพิงพักข้างบ้านหลังหนึ่งบริเวณริมทางรถไฟชุมชนสะพานดำในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะเพื่อไปจับกุมผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์ตามหมายจับของศาลจังหวัด songkhla ค่ะหลังจากได้รับรายงานนะคะว่ามีการมั่วสุมกันอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าว นี่เป็นนาทีที่เจ้าที่เข้าไปนะคะแล้วก็พบกับนายจิรศักดิ์เนรานนท์อายุ ยี่สิบแปด ปีหรือว่าแหม่มผู้ต้องหาตามหมายจับพร้อมเพื่อนอีกสี่คนค่ะซึ่งทั้งหมดกำลังนั่งล้อมวงกันเสพยาบ้าอยู่ในเพิงพักที่เรียกว่าโอ้โหแทบจะไม่ใช่เรียกว่าเป็นที่พักเลยละค่ะเพราะว่าเป็นแค่เพิงที่สร้างขึ้นเพื่อที่จะใช้ในการเสพยา ซึ่งจากการสอบสวนนายจิรศักดิ์หรือว่านายแหม่มให้การค่ะว่ายอมรับว่าชวนเพื่อนเนี่ยมาร่วมวงเสพยาบ้าจริงๆซึ่งทุกคนเนี่ยก็ทำงานรับจ้างขนผักอยู่ในพื้นที่นั่นแหละค่ะและก็ยอมรับสารภาพว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุลักทรัพย์จริงแล้วก็เคยติดคุกในคดีลักทรัพย์มาแล้วครั้งหนึ่งเป็นเวลาเกือบสี่ปีค่ะซึ่งตัวเองก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้ไม่ถึงปีแล้วก็ชวนเพื่อนไปลักทรัพย์อีกรอบค่ะนอกจากนี้ตัวเองก็เพิ่งจะไปขอเงินแม่เนี่ยมาเสพยาแล้วก็พยายามจะตั้งใจเลิกแล้วพยายามจะกลับตัวแล้วนะคะเพราะว่าพ่อขอร้องเนื่องจากว่าน้องสาวเนี่ยก็เพิ่งจะเสียชีวิตแต่บอกว่ายังไม่ทันได้เลิกค่ะมาถูกตำรวจรวบตัวได้อีกรอบตำรวจจึงนำตัวนะคะผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ยส่งไปตรวจปัสสาวะและก็พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายจึงมีการควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนนะคะดำเนินคดีทั้งข้อหาเรื่องของการเสพยาและก็ข้อหาตามหมายจับที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจออกตามล่าด้วยค่ะ